สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีในการลงตัวรันที่ชื่อว่า Wave กันนะครับ เป็นตัวรันคอม Windows นะครับ ซึ่งเป็นตัวรันที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เสถียรที่สุดในตอนนี้นะครับ ก็คือรันสคริปต์อะไรเนี่ย ก็คือจะไม่มีการหลุดเลยเนาะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ เปิดเบราว์เซอร์ของคุณขึ้นมานะครับของผมก็จะเป็น Google Chrome นะครับ พิมพ์เข้าไปใน URL นะครับ nerohub.pro นะครับ nerohub.pro แล้วก็กดตรง store นะครับ ก็จะมาขึ้นหน้าร้านอย่างนี้นะครับ ก็ให้กดสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ใครที่มีสมาชิกแล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้แล้วเนาะ ก็สมัครสมาชิกนะครับ ก็ใช้ชื่อผู้ใช้นะครับ รหัสผ่านนะครับ ก็อีเมลนะครับ พอเข้ามาได้แล้วนะครับ ก็ไปตรงหน้าต่างคำว่าบริการเนาะ มันจะมีแท็บ2แท็บนะครับ มี Premium Script กับ Serial Key นะครับ Executor Serial Key นะครับ ก็ไปตรง Serial Key ได้เลยนะครับ ถ้าคุณจะซื้อตัวรันเนาะ แล้วจะมีเด่นๆเลยนะครับ ก็คือตัวรัน Wave 7 วันเนาะ ก็อย่างแรกนะครับ ก่อนที่คุณจะซื้อนะครับ คุณต้องไปเติม point ก่อนนะครับ ก็คือกดตรงเติมเงินตรงนี้นะครับ มีทั้ง wallet สแกนจ่ายนะครับ wallet อั่งเปา ธนาคารอัปโหลดสลิปนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็จะเป็น top up อั่งเปานะครับ วิธีในการใช้อั่งเปา True Money นะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ ส่งซองของขวัญเนาะ แล้วก็มันจะมีให้สร้างซองของขวัญนะครับ แล้วก็กด แล้วก็ใส่ราคาของตัวรันเลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นราคา 220 บาทเนาะ ร้านนี้นะครับ ก็ไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียม 2.9% นะครับ ก็ใส่ 220 ไปเลยได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องการโดนค่าธรรมเนียมเนาะ แล้วพอกดสร้างนะครับ ให้กดคัดลอกลิงก์มานะครับ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้เนาะ ปึ๊บ แล้วก็เติมเงินนะครับ มันก็จะมี point เข้ามา หรือว่าใครอยากจะใช้แบบธนาคารก็ได้นะครับ เป็นการอัปโหลดสลิป ก็ไปที่ตรงบริการนะครับ แล้วก็ตัวรัน executors นะครับ แล้วกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ก่อนสั่งซื้อนะครับ ก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายสินค้าด้วยนะครับ ก็คือมันเป็นตัวรันบนคอมนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็กดสั่งซื้อเลย เดี๋ยวก็จะขึ้นมาในประวัตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นคีย์ของเรานะครับ ไอ้ที่ได้คีย์นี้มานะครับ ต่อมานะครับ ไปตรงที่เว็บไซต์ getwave.gg นะครับ นี่ก็จะเป็นเว็บไซต์ Official ของตัวรัน Wave นะครับ มันขึ้นอย่างนี้อยู่แล้วครับ ปล่อยไป พอเราเข้ามาในเว็บไซต์ Official ของ Wave นะครับ มันก็จะเป็น Let the Wave Begin นะครับ มีดาวน์โหลดกับ Get Key นะครับ ก่อนที่เราจะกดดาวน์โหลดนะครับ ให้ไปปิด Antivirus ก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปปิดเลยนะครับ มาตรง Settings นะครับ Privacy and Security นะครับ Windows Security Virus and Threat Protection นะครับ แล้วกดปิดอันบนสุดนะครับ อันที่มันชื่อว่า Real Time Protection นะครับ แต่ว่าอันนี้มันเชื่อมกับ Malwarebytes ของผม เดี๋ยวผมจะปิด Malwarebytes ก่อน โอเค ทีนี้ก็คือผมปิดหมดแล้วนะครับ ก็กดดาวน์โหลดได้เลย มันก็จะขึ้นมาเป็น wave setup.exe อย่างนี้นะครับ กดเปิดได้เลย สุดท้ายแล้วมันจะเปิดหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ก็ใครที่ยังไม่มีรหัสนะครับ ก็กด sign up ก่อน พอมาอย่างนี้แล้วนะครับ ให้กดตรงปุ่ม setting ตรงนี้นะ แล้วก็มันจะเขียนว่า license key นะครับ อย่างนี้ ก็คือเรายังไม่ได้ คือตอนนี้มันใช้ไม่ได้นะครับ เพราะเราไม่ได้ใส่คีย์เนาะ แล้วก็เอาคีย์จากเว็บไซต์ที่เราซื้อมาเนี่ย อันนี้ ใส่เข้าไปเลย แล้วกด enter นะครับ ตรงคำว่า premium ตรงนี้นะครับ จะเปลี่ยนเป็น เดี๋ยวนะ จะเปลี่ยนเป็น premium หรือเปล่า แล้วมันก็จะเขียนนะครับว่า you have active premium membership อะไรอย่างงี้นะครับ ก็แสดงว่าตอนนี้ตัวรันเราใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดูเลย นะผมเข้ามาในเกมแล้วนะครับ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับ คือเรา inject ติดเรียบร้อยนะครับ คือมันจะ auto inject นะครับ แล้วก็จะ auto load Blockstrap นะครับ ให้เราด้วย แล้วเดี๋ยวผมจะรันสคริปต์ของผมให้ดูนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็คือรันได้นะครับ รันได้เลย อาการแหลกหรืออะไรก็แทบจะไม่มีเลยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวสคริปต์นี้นะครับ สคริปต์นี้เป็นสคริปต์ Nero Hub นะ เป็นสคริปต์ Bisom Simulator ที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ ก็คือมันไม่ดียังไงก็ดู คือมันดียังไงนะครับ ก็ดูเอาเองนะ ฟังก์ชันคือแน่นๆนะครับ มีกี่แท็บไม่รู้เนี่ย แน่นๆทุกแท็บนะครับ พอมาพร้อมกับ UI นะครับ ที่สามารถปรับได้นะครับ ปรับสี ปรับอะไรได้เลย Bee Abilities นะครับ อันนี้ถือว่าเป็น เรียกว่าเป็นฟังก์ชันโชว์ชูโรงเหรอ ก็จะมี Calculated Triangulate นะครับ มี Catch Precision นะครับ Get Fast Bomb Walk to Mark อะไรพวกนี้คือแน่นๆนะครับ ครบจบในสคริปต์เดียวเลยนะครับ Swim Star Amulet อะไรพวกนี้เต็มนะครับ ในหน้า Planter นะครับ เราก็สามารถเลือกได้ทั้ง2แบบเลยนะครับ มี Manual นะครับ แล้วก็ Automatic นะครับ ต่อมานะ Monster นะครับ ก็จะมี Auto Kill Monster นะครับ ก็สามารถฆ่าพวก Werewolf แล้วก็แมงมุมได้นะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือฆ่าได้หมดเลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมี Bosses นะครับ ก็สามารถฆ่าพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ Stump Snail Coconut Crab อะไรครบนะครับ King Beetle เดี๋ยวผมจะฆ่า King Beetle ให้ดูนะครับ มันก็จะไม่มีการทวีเลยนะ ไม่มีการลอยอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็จะเป็นเดินหมด นี่นะ มันก็จะหลบ นี่ครับ ได้ amulet ด้วยมันกากอะต่อมาก็จะเป็น Tunnel Bear นะครับ น่าจะติด cooldown อยู่มันเลยไม่ไปตี โอเคนะครับ ก็จะมี Wild Windy Bee นะครับ Rogue Vicious Bee นะครับ ประมาณนี้เลย Ant Challenge นะครับ ถ้าคุณใช้นะครับ ตอนนี้คือมันถ้าแบบรังคุณดีพอนะ คุณแทบจะแบบได้ Supreme Ant Amulet แทบจะทุกตาเลยนะ เพราะมันมีทั้งแบบหลบเครื่องตัดหญ้านะครับ หลบไฟ แล้วก็สามารถเก็บ Attack Token ได้นะครับ ตอนที่มันไฟอะไรเนี่ยแหละครับ ส่วน Player นะครับ แล้วก็สามารถเลือก Tween Speed ได้นะครับ อะไรวะเนี่ย เลือกได้นะครับ ถ้า 10 ก็คือไวไวมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็น 2 ก็คือจะช้าลงนะครับ นะครับ แล้วก็สามารถเลือกครับ กดเลือกใช้ Accessory ได้ทุกอย่างในเกมเลยนะครับ ขนาด Sticker Seeker นะครับ ยังกดได้นะครับ แต่รหัสนี้ผมไม่มีเนาะ แล้วก็กดสามารถเช็ค Favor ของ Windy ได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้น 204,000นะครับ Webhook นะครับ มันจะมีฟังก์ชันนะครับ Auto Farm Hourly Report นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ก็จะมี Hourly Report นะครับ มีชื่อนะ Player ที่ผ่านมา 1 ชั่วโมงเนี่ย เราได้ Honey มาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ Honey เนี่ยที่เฉลี่ยเนี่ยมันเท่าไหร่นะทุกชั่วโมง ตรง Boost นะครับ ก็จะมี Wealth Clock นะครับ Balloon Blessing นะครับ Bubble Blow Type Blessing แล้วก็ Mondo Chic Blessing นะครับ Nectar นะครับ Comfort Satisfy Invigorate Motivate Refresh เต็มนะครับ แล้วก็จะบอกเลยนะว่า Planter เนี่ยเราปลูกอะไรอยู่เนาะ ที่เหลือไปพูดแต่ละอย่างก็ดูได้เลยนะครับ Vision นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ Performance นะครับ Transparent World Disable Particle Emitter Destroy Images เปิดทุกอย่างนะครับ แล้วโลกมันจะโปร่งใสนะครับ <laughs> แค่นั้นเลย ต่อมานะครับ Black Screen นะครับ Boost FPS ก็จะมี Rejoin Mode นะครับ สามารถทำให้มัน Rejoin ทุกๆนาทีได้นะครับ Rejoin ตอนที่ FPS มันน้อยกว่าอะไรอย่างนี้ได้นะครับ หลักๆนะครับ Script Bee Swarm Simulator ของผมนะครับ จะมีประมาณนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ เพื่อที่จะไปตรงเว็บไซต์แล้วกดซื้อไปกดดูเพิ่มเติมอะไรเข้า Discord ได้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ในราคา 200 บาท แค่นั้นเองนะครับ ปกติ Script Bee Swarm Simulator ของหลังของอะไรเนี่ย คือมัน 300 บาท 400 บาท อะไรแพงมากเลยนะครับ อันนี้คือ 200 บาท เป็นราคาคนไทยนะ เพราะมันคือค่ายคนไทย ขอบคุณครับ